รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์ สวัสดีค่ะคุณลุง
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะนาการ
โอ้เด็กๆมาพร้อมกันเลยทั้งสามคน มาไร่ปลูกรักทั้งทีเราอยากจะไปดูอะไรบ้างล่ะที่นี่
ดาวทราบมาว่าที่ไร่ปลูกรักจังหวัดราชบุรีแห่งนี้เป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ที่มีทั้งการปลูกข้าว ปลูกผัก เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลาที่ไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย แล้วก็ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเล้าเป็ดจ้ะ
ว่าแล้วหนูได้ยินเสียงกาบกาบ พี่ดาวคะ เป็ด ไก่ นกก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน ทำไมเป็ดถึงลงน้ำได้ว่ายน้ำเก่งล่ะคะ
อืมที่เป็ดว่ายน้ำได้เนี่ยน้ำขิงเคยเห็นไหมตัวเป็ดจะมีขนอยู่เยอะๆขนนี้เนี่ยมันจะมีน้ำมันซึ่งน้ำไม่สามารถที่จะซึมผ่านเข้าไปได้แล้วก็ที่เท้าของเป็ดเนี่ยมันจะมีผนังหุ้มที่ง่ามเท้าซึ่งเท้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นไม้พายช่วยทำให้เป็ดเนี่ยเคลื่อนที่ในน้ำได้ไงล่ะจ๊ะ
นักการคะ แล้วที่นี่เลี้ยงเป็ดอะไรเหรอคะ
ก็เราจะมีเป็ดสองสายพันธุ์ครับ สายพันธุ์ที่หนึ่งเนี่ยก็คือสายพันธุ์กากีแคมเบลหรือเรียกง่ายๆว่ากากี้ก็ได้ กากี้แคมเบลเนี่ยจะเป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับระหว่างพันธุ์ไทยชื่อพันธุ์กากีนะครับที่มีความอดทนต่อสภาพแวดล้อมหน้าฝนเนี่ยไม่ค่อยเป็นหวัด นะครับแล้วก็ไข่เนี่ยอาจจะไม่ดกมากนักเพราะว่าเขาอดทนมากเลยแต่ว่าอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์แคมเบลอยู่ประเทศอังกฤษ เป็นสายพันธุ์ที่ไข่ดกมากเลยปีหนึ่งประมาณสามร้อยยี่สิบฟองของอังกฤษนะครับมาผสมกันแล้วจะได้ลูกออกมาเนี่ยเป็นกากี้เนี่ยปีหนึ่งสองร้อยแปดสิบฟองโดยประมาณนะไข่ทั้งปีเลย มันเป็นตัวที่ไข่เสร็จแล้วเนี่ย ไม่ค่อยฟักไข่ของตัวเอง
โอ้เออแล้วทำไงทีนี้
ตรงนี้เราก็เลยมีสายพันธุ์ที่สองครับอาจารย์ก็เป็นสายพันธุ์ที่ตัวขาวๆเรียกว่าเป็ดเทศนะครับเป็ดเทศเนี่ยเป็นเป็ดที่เป็นภูมิปัญญาไทยที่เราเลี้ยงเป็ดเทศมาคู่กับเป็ดกากีเพราะว่าเป็ดเทศเนี่ยชอบฟักไข่
นาการคะ หนูก็เห็นเขาเลี้ยงเป็ดในเล้าแบบนี้ค่ะ ทำไมเขาไม่เลี้ยงเป็ดในทุ่งล่ะคะ
จริงๆแล้วการเลี้ยงเป็ดเนี่ยครับมีสาม สามแบบ แล้วก็อย่างที่ไร่ปลูกรักเราเนี่ยเป็นฟาร์มขนาดที่เป็ดไม่เยอะมากเราก็จะเลี้ยงในคอกแบบที่เห็นเนี่ยครับ
อืม
เป็ดก็จะอยู่ในคอกแล้วก็แต่ว่ามีพื้นที่ตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ก็จะมีพื้นที่เขาเรียกว่าในร่มพื้นที่ที่ ว่ายน้ำได้แล้วก็เป็ดประเภทที่สองเนี่ยก็คือแบบเลี้ยงเยอะๆเป็นทีละหมื่นตัว แบบนั้นเขาก็จะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่มีพัดลม evaporation ในโรงเรือนระบบปิดเป็ดแบบนี้เขาก็จะไม่ค่อยได้เห็นเดือนเห็นตะวันแต่ข้อดีก็คือโตเร็วครับอาจารย์
อ๋อ
ในเชิงธุรกิจเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยคุ้มค่าราคาเป็ดแบบนั้นก็จะถูกหน่อยแบบที่สามเนี่ยก็คือการเลี้ยงแบบไร่ทุ่ง เป็นการเลี้ยงแบบโบราณโบราณชาวนาของคนไทยเนี่ยเราจะเลี้ยงเป็ดคู่กับการปลูกข้าว ก็คือเวลาที่ฤดูการเกี่ยวข้าวเนี่ยพอเกี่ยวเสร็จเนี่ยรวงข้าวเนี่ยจะมีเม็ดข้าวใช่ไหมครับหล่นร่วงหล่นไปกับพื้นดินเนี่ยเขาก็จะ เลี้ยงเป็ดเนี่ยเพื่อให้มากิน เศษข้าวที่ตกตกหล่นหล่นอยู่ในแปลงแปลงนา ตรงนี้เป็ดก็จะได้อาหารแล้วก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็ได้ไข่ด้วยที่สำคัญคือเป็ดไปไปในนาข้าวเนี่ยในนาข้าวมันจะมีหอยเชอรี่ที่ไข่สีชมพูชมพูหน่อยนะครับเด็กๆรู้จักไหมเป็ดก็จะไปกินกินหอยเชอรี่นะครับซึ่งปกติแล้วคนที่ทำนาเคมีเขาจะใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยหยอดฆ่าหอยนี่ทีเดียวแต่ของเราเนี่ยใช้เป็ดในการจัดการ
อืม
คุณลุงคะ ทำไมตอนนี้น้ำขิงไม่เคยเห็นชาวนาเขาใช้เป็ดไล่ทุ่งเลยเหรอคะ
น้ำขิงจำได้ไหมว่าเมื่อสี่ห้าปีก่อนเนี่ย มันมีหวัดนกที่เขาเรียกหวัดนก หวัดนกเนี่ยมันระบาดจนต้องฆ่าเป็ดฆ่าไก่กันเยอะแยะ เขาก็เลยไม่อยากให้เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเพราะว่ามันมันไปเรื่อยๆจากเขตหนึ่งไปอีกเขตหนึ่งกลัวว่าเชื้อโรคมันจะระบาด
น้ำขิงว่าเลี้ยงเป็ดแบบปล่อยธรรมชาติก็ดีนะคะ เป็ดมันก็จะได้มีความสุข ไม่ถูกกักขัง แออัดกัน เวลาไข่ออกมาก็มีความสุข เวลาเราเก็บไข่กินไข่ก็มีความสุขไปด้วย